สาธิตนะครับกรีดยาง กรีดยางจิ้มยางเพราะว่าช่วงนี้เดือนพฤศจิกา มันยางจะออกหลายสาธิต การจิ้ม ถือเหล็กจิ้มนะครับคือเฮ็ดเหล็กจิ้มมาแล้วถือเหล็กจิ้มมาเฮ็ดไหนสิจิ้มจังไดตอนกรีดเขาจะบ่ได้ปะนะครับนี่คือพฤติกรรม ครับเห็นมือครับกำ ปับปับนะครับ เห็นบ่ครับนี่คือมือนี่กำมีด มือนี่กำมีดนะครับ มือนี่กำเหล็กจิ้มยางนะครับ กำเหล็กจิ้มยางกับ เหล็กจิ้มยางจะอยู่ระหว่างจังซี่นะครับ จะอยู่ระหว่างจังซี่นะครับนี่ที่ว่างซี่ การกรีดยางครับปั๊บ นะครับ มันจะมือประคองปั๊บจังซี่นะครับประคองปั๊บแบบนี้นะครับ ประคองปั๊บแบบนี้นะครับ เวลากรีดนะครับมันจะจังซี่ นะครับ นี่เหล็กตัวนี้มันจะไปทางนี้ครับมันจะบ่เข้ามาแทงเจ้าของมันจะบ่เข้ามาทิ่มเจ้าของเหล็กตัวนี้เหล็กจิ้มนี่ลงมาแทงของเพราะว่าเขาต้องถือไปนำมันจะบ่ได้ว่างนะครับบ่ได้ว่าง จังบ่ได้ว่างจิ้มนี่เขาก็สิกรีดไปเลยครับนี่ เขาสิกรีด นี่เขาสิกรีดไปเลยครับนี่ นี่ครับเขาก็สิกรีดไปเลยครับนะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่เบื้องเหล็กจิ้มครับมันทางมันบ่มาถือเจ้าของครับเรื่องเหล็กจิ้มนะครับเรื่องนั้นนะครับเหล็กจิ้มบ่มาถือเจ้าของ นะครับ ครับเหล็กจิ้มมันจะบ่มาถือเจ้าของนะครับเหล็กจิ้ม จะอยู่จังซี่นะครับเขาจะบ่ได้ว่างนะครับ นะครับ บานี้นะครับ บานี้บัดเวลาเขาสิไปต้นไม้บัดเวลาเขาสิไปต้นไม้ครับบัดเวลาเขาสิไปต้นไม้ บัดเวลาสิไปต้นไม้ ครับบัดเวลาสิไปต้นไม้ ปั๊บ นิ้วสองนิ้วนี่ครับสองนิ้วนี่มันจะเข้าสอดเข้าบ่วงนี่ครับสอดเข้าบ่วงปั๊บเลยครับนี่เขาจะไปต้นไม้ปั๊บ นี่ครับนิ้วสองนิ้วสอดเข้าบ่วงปั๊บไปต้นไม้เขาจะไปกิ้มนะครับ นี่นิ้วสองนิ้วสอดเข้าบ่วงปั๊บนะครับ ปั๊บนี่ครับมันจะมาจังซี่นี่ครับนิ้วก้อยสองนิ้วกลางออกมาปั๊บมันจะเข้ามากำปั๊บเลยครับนี่ นี่ครับ มันสิสองนิ้วเข้าบ่วงนะครับแล้วนิ้วที่เข้ากำปั๊บเลยครับนี่ มันจะเข้ามากำใส่กันนะครับนี่สิกำด้วยกันนะครับ มีดนี่เฮาหันจังสิออกก็ได้หรือสิลักษณะแบบนี้ก็บ่มีปัญหาครับเห็นบ่ครับมันจะเข้ากันเลยครับนี่เห็นบ่ครับนี่มันจะเข้ากัน นี่ครับนี่เห็นบ่ครับ มันจะเข้ากันปั๊บนี่เข้ากันปั๊บปั๊บเลยนี่เวลาเฮาจะไปต้นไม้นะครับนี่เฮาจังลักษณะการเอาไว้มีดนะครับมันจะเข้ากันปั๊บเลยนี่เฮาจะเข้ากันปั๊บปั๊บ นะครับบาดนี้เพราะว่าเขาเปลี่ยนกันเอามาใส่สองนิ้วนี่เขาจะเปลี่ยนมาให้มันมาอยู่นำกันแนวนี้เพราะมือข้างนี้เขาสิไปจับโปยางครับเขาสิไปจับโปยางมือข้างนี้เขาสิไปจับโปยางครับเขาจับโปยางครับ โปยางจับมาครับ ลงมาครับเบิ่งครับโปยางครับปึ๊บนี่ครับ โปยางนี่ครับเห็นบ่ครับนี่มือมันสิจิ้มมันสิจับโปยางครับนี่มือจับโปยางไปต้นไม้เลยนะครับนี่ไปต้นไม้มือจับโปยางปั๊บเห็นบ่ครับมันสิกันกับปั๊บ มันสิเข้ามานี่ครับ เห็นบ่ครับลักษณะของมันครับมันสิจิ้มเขาเลยครับนี่เห็นบ่ นี่ครับมันสิจิ้มชึบเลยเห็นบ่ครับนี่ จึ๊บเลยเห็นบ่ครับนี่จิ้มปึ๊บเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ สโลว์ซ่าๆเสียบจึ๊บครับนี่มันสิกับพอมันเป็นเหล็กไปแปรเสียบจึ๊บครับมันสิงัดเฮาปงลงครับนี่นี่นี่ครับปงลง ปงลงใส่หน้าดินครับเฮาจะงัดออกเลยเห็นบ่ครับนี่มันจะงัดกันจังซี่ครับนี่เห็นบ่ มันจะออกมาจังซี่นี่ครับมันจะออกมา นี่ครับเห็นบ่ครับมันจะมาแนวนี้ นี่ครับปั๊บ เฮาสิได้เอา ครับเฮาสิเอาปั๊บเห็นบ่ครับบัดนี้มันสิบ่ได้ว่างเห็นบ่ครับมันสิลักษณะแบบนี้ปั๊บบัดเฮาสิไปต้นไม้ปั๊บ เฮาสิไปต้นไม้ปั๊บปึ๊บเฮาเปลี่ยนมาใส่มือปึ๊บเฮาบ่จำเป็นต้องได้ว่างครับเฮาก็ไปกรีดไม้เลยครับนี่เห็นบ่ครับ กรีดไม้ให้กรีดไม้พอปั๊บนี่กรีดไม้เลยนี่ครับ นี่คือเป็นเหล็กจิ้มยางแล้วก็วิธีเฮ็ดผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับแล้วก็ตอนมาใส่งานนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนใส่งาน เท่าที่ผมเฮ็ดมารู้สึกว่ามันสิคล่องใส่เหล็กแบบนี้บ่ต้องใส่ด้ามครับบ่ต้องใส่ด้ามบ่ต้องใส่ด้ามเหล็กบ่ต้องใส่หยังครับต้องตีให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่มันจะเข้ากันมันสิลงตัวกันครับเสียบกับนั่นครับมันสิเฮาสิจิ้มยางไหนเลยครับคือเมื่อกี้ครับคุณสาธิตครับเนี่ยมันสิกำปั๊บกำปั๊บเสียบจึ๊บเลยครับคือเมื่อกี้นี่เพราะว่ามือนี่เฮาต้องปามากำโปไงครับปั๊บเสียบจึ๊บ พอแต่เฮาเรียบร้อยเสร็จภารกิจตรงนั้นปุ๊บเฮาก็จังค่อยมาไปต้นไม้ครับเฮาก็ไปต้นไม้ต่อไปครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จังไดเพื่อถ้าท่านได้ชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนำนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วแต่ผู้ถนัดนะครับ แล้วแต่ผู้ถนัดนะครับแต่เท่าที่ผมเห็นว่าเฮ็ดมาหลายๆแบบหลายๆรุ่นแล้วเหล็กจิ้มแล้วก็พอเวลาในการใช้งานแบบนี้คล่องคล่องตัวที่สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนกรีดยางอาชีพกรีดยางอาชีพกรีดยางสำหรับอาชีพกรีดยางนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับนี่นะครับหลักการเฮ็ดให้เบิ่งวิธีการใช้งานนะครับเพราะมันจะกำใส่กันนี่ครับกำใส่กัน ถ้าเขาใส่ด้ามถ้าเขาใส่ด้ามมันบ่ดีถ้าเขาใส่ด้ามถ้าเขาเห็นสีปืนมันจะเข้ากันครับมันจะเข้ากันครับเลย ครับเวลาเขาจะกิ้มนี่ชึบแห้งชึบงัดกึบเลยครับเนี่ยโปยาง ปึ๊บบัดเวลาเขาไปต้นไม้ครับเนี่ยเห็นบ่ครับมันจะเปลี่ยนมือกันปั๊บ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 นะครับมันจะในมือตัวนี้มันจะยุ่งสีนะครับเห็นบ่มันจะยุ่งสีปั๊บมันจะกดกันปั๊บหลดมาประคองกันปั๊บบีบปั๊บปั๊บหลดครับตอนนี้นะครับ เหล็กจิ้มยางเหล็กจิ้มยางเหล็กจิ้มยาง ครับ นี่เหล็กจิ้มยาง เหล็กงัดยางยางในโป๊ยางครับในโป๊ยางตอนกรีดยาง เหล็กงัดยางตอนในโป๊ยางครับ ครับ ครับ เห็นไหมครับเป็นแปรบางๆแปร ค้อนตีครับค้อนตีเอาครับมันเป็นแปร บางๆเห็นไหมครับ ตีเอาเป็นแปรบาง ครับ เหล็กจิ้มยาง ตามมาตามมา สิป้าเห็นหยัง ตัวนี้ตัวใดนี่9 เส้นบ่ในความยาว ตัวใด40 เส้น มันมาเคินเส้นบ่นี่
แม่นแม่น
นี่40 เส้นมันบ่นี่
แม่น40 เซน
สมมติครับสมมติเอาซ้ำนี่แต่ว่าหากสิได้ตัดออกอีกอยู่เหล็กตัดมาขนาดนี้ ตามมาตามมาจักสิเป็นหยังมาเบิ่งนำกัน ดัดเหล็กดัดเหล็ก ดัดก่อน นี่ครับ ตรงนี้ดัดให้มัน งองอ ค่อยค่อยดัดนะครับ ดัดเหล็กงองอ ครับวิธีดัด ดัดงองอ คำว่าได้ก็ค้อนทุบเอาก็ได้เด้อ FC ค้อนทุบก็ได้ ดัดเหล็กดัดเหล็กครับดัดเหล็กให้มันงอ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 ครับ พึบ งอได้ที่ เป็นลักษณะแบบนี้ เบิ่งแบบ นี่ครับ พอจะงอได้ที่ ปึ๊บ เนี่ย นี่ครับ สิงอให้มันไปตามตัวนี้ เห็นงอไปตามตัวนี้ นี่ตามเหล็กตัวนี้ แบบเดียวกัน นี่นะครับ ปึ๊บ มันสิดัดงอกับหลัง นี่เป็นนี่ครับ ตัวอย่างมัน ปีนนะครับ ปีนทางนี้ มั่งนี้ นี่ ทางนี้มันจ่อเข้ากันอยู่แล้ว เห็นโค้งครับ โค้งเห็นโกงในระยะของกำมือ ของมือเขากำ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ขึ้นมา เห็นบ่ เห็นเป็นไปได้ ปึ๊บ นี่ใกล้สิได้แล้วครับ ใกล้สิได้แล้ว โค้ง ให้โค้งงามๆ เด้อ ให้โค้งงามๆ ให้งามๆ ไปตามโค้งมือ เวลามือจับนี่งามครับ นี่เห็นบ่ครับ ได้เลยเด้นี่ ปึ๊บ ได้แล้ว ได้แล้ว เราจะยืดออกอีก ปึ๊บ ให้มันได้พอดีส่ำกันกับสอดนิ้ว 2 นิ้วนี่ นี่ บ่วงตัวนี้ ให้มันได้ส่ำกับ 2 นิ้วนี่ครับ ให้มันได้ส่ำกันกับ 2 นิ้วที่สอด 2 นิ้วนี่ ให้ 2 นิ้วมือนี่สอดได้ ส่ำ 2 นิ้วมือ 2 นิ้วนี่สอดได้ คือเหล็กตัวนี้เอาไปเฮ็ดหยัง สิไปเฮ็ดเหล็กจิ้มยางครับ จิ้ม แกะขี้โป๊ยาง เวลาตอนที่เฮากำลังกรีดตอนกลางคืนนะครับ แล้วเฮากำลังกรีด เฮาจิ้ม เฮาสิไปถือในลักษณะในการจิ้ม แล้วก็สิไปให้เบิ่งอีกในตอนลักษณะจิ้ม แต่ว่าตอนนี้กำลังดัดเหล็กให้เบิ่งนะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่มาเป็นแบบตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่มาเป็นแบบนี้นะ นี่คือ เห็นไหมครับ มันโค้งได้ นี่โค้งได้ ว่ามันพอดีกัน เห็นไหมครับ โค้งได้ ซึ่งได้ส่ำกัน ครับ ตามไป นี่มันยาวครับ มันยาว มันยาว ปั๊บ ตามมา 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 จึบ แบบเร่งด่วน แบบเร็ว สันยาวส่ำใด ส่ำนี้ครับ ตัดได้ความยาวขนาดใดครับ ยาวส่ำนี้ นี่ครับ มองระยะของมัน มันสิพอดี อย่าให้ยาวกว่านั้น ยาว 4 เซนนี่ครับ 5 นิ้ว 6 นิ้วครับ ระยะโค้งมันนี่ นี่ครับ นี่ จากนี้มานี่ให้ได้ระยะ 6 นิ้ว มันสิพอดีกับปากโป๊ะ คันเอายาวกว่านี้มันสิยาวเยินเยอะเกินไปนะครับ มันสิพอดี หรือผู้ใดกระโปใหญ่ก็จะค่อยเอายาวขึ้น กระโปมันใหญ่มันยาวเอายาวขึ้นนะครับ มันสิพอดีกระทัดรัดนะครับ มันจั่งพอดีเหมาะมือ ระยะนี้ 6 นิ้ว เป็นความยาวมันนี่ หม่องนี้เป็นช่วงที่กำนะครับ เป็นช่วงที่กำ แล้วก็ตีให้มันงอๆ ขึ้นหลังครับ นี่ครับ ตีให้มันงอขึ้นหลังมันสิครับ นี่ เห็นงอขึ้นหลังมัน ตีเหล็กตัวนี้ครับ เห็นปะ นี่ครับ แล้วก็ตีให้มันงอขึ้นหลังครับ ดัดเหล็กให้มันงอขึ้นหลังนี่ครับ นี่ ดัดเหล็กตัวนี้ให้มันงอกลับขึ้นมาข้างหลังนี่นะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับ นี่ ชัดๆ นะครับ นี่ <coughs> นี่ครับ เห็นปะ มันเป็นจังซี่ เป็นบ่ล่ะ ตีให้มันงอขึ้นหลังนะครับ เห็นบ่ ให้มันงอขึ้นมา นี่ ตีตัวนี้ให้มันงอขึ้นมาที่ เอาค้อน หรือเอาเหล็กนะครับ ตีให้โค้ง โค้งขึ้นจังตัวนี้แหละ งอขึ้นหลัง แปะๆ แล้วก็เล้า เจียวขึ้นไปแปะครับ บาดนี้ให้มันเป็นแปะๆ ขึ้นจังซี่ ตีออก มันเจียวเป็นแปะๆ คือกันจังซี่ครับ บัดเวลาไปจับกิ้มครับ ลักษณะมันสิแทง แทง นี่คือว่าโปยาง เสียบจึ๊บ ระยะโปยางเสียบจึ๊บเข้าไปปุ๊บ งัดปุ๊บจังซี่ครับ งัดปุ๊บ มันถึงหน้ากระโปมันถึงงุ้มลงดินกับโลดครับจังซี่ นี่คือเหล็กจิ้มยาง บัดเวลากรีดยางครับ อีกมือหนึ่ง เฮาจังบ่ เหล็กมันจังบ่มาแทงใส่ตัวเจ้าของครับ เหล็กนี่ เพราะว่าเหล็กนี่มันจังบ่มาแทง เฮาบ่ได้กำมาแบบนี้ เฮาบ่กำมาแบบนี้ เหล็กมันจังบ่แทงเจ้าของ เวลาเฮากำปุ๊บนี่ มือนี่เฮากำมีด กำมีดกรีดยาง ตึ๊ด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 นะครับ มือนี่เฮากำมีดกรีดยางนะครับ มีมีดกรีดยางบ่อยู่นี่ มีใส่
บ่มี
ครับ คือมันมีดกรีดยางมันสิอยู่ข้างหน้าจังซี่แหละ มีดกรีดยางเฮากำ เฮากำนะครับ ให้สักๆ มา มันก็เหล็กตัวนี้สิบ่มาตำเฮา ตำข้างหลังเฮา มันสิพอดี เฮาสิบ่ได้วางนะครับ บัดนั้นห้านั้นปั๊บ เฮาก็เอาใส่ 2 นิ้ว ทั้งกำเหล็ก ทั้งหยัง เฮาก็สอดใส่ 2 นิ้วครับ นี่ สอดสองนิ้วมือใส่ 2 นิ้วปั๊บ นี่ครับ เวลาเฮาสิแกะปุ๊บ เฮากำงัดปั๊บนะครับ ยังไง มันบ่เหี่ย เฮาจังบ่ได้วาง เฮาจังบ่ได้ปงดินครับ เฮาเสียบปั๊บ เฮาจังบ่วาง แล้วไปปั๊บนะครับ นี่คือเหล็กจิ้มยาง เหล็กจิ้มยาง เหล็กจิ้มยาง เฮ็ดส้มให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดให้เบิ่ง บัดหาผู้เคยเฮ็ดเบิ่งกับผม เท่าที่เฮ็ดมาแล้ว เท่าที่ใส่มาแล้ว คือตัวนี้คล่องที่สุดนะครับ คล่องที่สุด แล้วก็ยางก็บ่ค่อยเด่นมาถืกเจ้าของ แล้วก็มันสิสะอาด มือเฮาสิสะอาดดีที่สุดนะครับ ในการเฮ็ด เดี๋ยวจะไปจิ้มโชว์ในโปยางให้เบิ่งอีกอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวจะไปต่อไปนะครับ โอเค ครับ บักข่าสิครบหกมีดครับ ต้องใส่หยอดน้ำกรด แล้วก็คน คน คน คนให้มันเหนียวครับ คนให้มันเหนียว แล้วก็จั่งค่อยเอาขี้ยางตัวสิแกะออกขึ้นตั้งเทิร์น เสียบไม้ขัดไว้นะครับ เพื่อสิรักษาระดับความสูงความต่ำ เพื่อบ่ให้หล่นโปตัวกรีดในมื้อนี้นะครับ <laughs> บักข่าสิครบหกคืนหกมีดครับ เป็นสั้นๆ สั้นๆ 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 ขึ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ บักข่าสิขึ้นมาฮอดหกมีดหกคืน เป็นหัวยาปวดหายนะครับ ความยาวครับ ความสูง คืบหนึ่ง เกือบนะครับ จากกระโปะนะครับ เกือบได้คืบครับ ยาวขึ้นมาจากกระโปะ ลื่นกระโปะขึ้นมาเกือบแล้วคืบนะครับ เบิ่งเอาครับ <laughs> ยางบักข่าจะครบหกมีดหกคืนครับ แต่ละต้น แต่ละต้นนะครับ นี่ครับ พู้น เบิ่งครับ เบิ่งพู้นครับ พู้น ข่าสิครบ 6 คืนครับ ครบ 6 มีด 6 คืนครับ เสียบขึ้นไปครับ นี่ครับ คืนหนึ่ง เห็นบ่ครับ เป็นกันนี่ นี่ ตัวนี้คืนสอง นี่ครับ ตัวนี้คืนที่สาม คืนที่สี่นะครับ สี่ คืนที่ห้า คืนที่หกครับ นี่ตัวล่างสุดนะ คืนที่หก ห้า พู้นครับ ได้เป็นคืบนะครับ มันจะยาวขึ้นมานะครับ นี่ครับ มันจะยาวขึ้นมาครับ เป็นกัน เป็นกันนะครับ 6 คืน กาจะครบหกมีดครับ กีบจิ้มเทิร์น คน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  แล้วไม้รักษาระดับคือไม้จิ้มลงล่างนะครับ นี่คืออาชีพสวนยางนะครับ